พี่เมย์ ว่าไงนะครับ
แม่ ถ้าไฟไหม้มีไม้ยมก แม่จะตอบว่ายังไงอันแรกกอไก่ไฟไหม้ กอไก่ไฟไหม้ไฟไหม้ขอไข่ ไฟ ไฟไหม้ ไหม้ คอควายไฟไหม้ไหม้
อะไรนะขอคำถามใหม่อีกรอบนึง
ถ้าไฟไหม้มีไม้ยมกจะอ่านว่ายังไงกอไก่ไฟ ไหม้ไฟไหม้ขอไข่ ไฟไฟไหม้ไหม้คอควายไฟไหม้ไหม้
ไฟคอควาย
<laughs> ไม่ใช่กอไก่
กอไก่ไฟไหม้ไฟ
ถูกถูกถูก
ทำไม
ไหม้
ถูกถูกถูก
อ๋อไม้ยมกก็คือสองตัวใช่ไหมอ๋อ
ถ้าไปพูดว่าไฟไหม้ไหม้เขาจะไม่มาช่วยดับเพลิงนะ
อ๋อไฟไม่ไหม้เขาจะไม่มาช่วยดับเพลิง
อ่า
เขาได้ยิน
แล้วถ้าเขา
เขาจะได้ยินเป็นไฟไม่ได้ไหม้
อ๋อแล้วเราข้อกอไก่คือไฟยังไงนะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อต้องพูดว่าไฟไหม้ไฟไหม้
จริงๆไมยมกก็คือไมยมกก็สะกดคำหลังกันถูกแล้วไฟไม่ไหม้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
โอเค อ่า
มากมากอะไรเงี้ยอยากกินมากมากไม่ใช่ว่าอยากกินมากมากอยากกินไอ้ยอยากกินมากอยากกินมากมันคงไม่เป็นอย่างนั้นไง
อ๋
แต่พอพูดว่าไฟไม่ไหม้เขาก็จะไม่มาช่วยไง
อ อ๋อ
มันเป็นการเล่นคำไง
อ๋อมันเป็นการเล่นคำโอเค อ่ะข้อต่อไปคือ
ข้อต่อไปคือ ช่วยด้วยมีไม้ยมกจะอ่านว่ายังไง กอไก่ช่วยด้วยช่วยด้วยขอไข่ ช่วยช่วยด้วยด้วยคอควาย ช่วยช่วยด้วยด้วย
แม่รู้แล้วแม่ตอบกอไก่
ถูก
<laughs> อันนี้แม่รู้แล้วแม่จับไต่ได้แล้ว
ทำไมไม่ตอบคอควายอ่ะ ทำไมไม่ตอบช่วยด้วยด้วยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันไม่มีความหมายบ้าง
เออโอเค
อ๋อ
เอาข้อต่อไปคือ
กาไรหน้าขาว
กาอะไร กาอะไรหน้าขาวมีช้อยไหม
ไม่มีครับ เป็นปัญหาชาว
กาอะไรอ่ะพี่เมย์
แม่ครับคำถาม อันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลย
เอาเหรอเอาแล้วกาอะไรหน้าขาวพี่เมย์รู้ปะ
อ้าวกาอะไรหน้าขาวกามีแต่สีดำใช่ไหมแต่เนี้ยกาอะไรหน้าขาว
กาอะไรอ่ะพี่เมย์
จะโอ๋
ไป
ถูกไหม
ไม่ถูก
กากากีนัง
ผิด
นัง กาอะไรอ่ะ
กาอะไรพ่อเห็นของพี่เมย์ทุกวันเลยกาเนี้ย
กาหัวด่าง
ผิด
กาอะไร กาอะไรนะคะ
กา
กาอะไรอ่ะพี่เมย์พ่อเห็นของพี่เมย์ทุกวันเลย
นกกายาง
ผิด
กายอม พี่เมย์ยอมไหม
นกกาลู่นกกาจอกนกกาหก
นกไม่มีคำว่านก ไม่มีคำว่านกมีแต่กา
กาอะไรอ่ะ
กระจอก
กระจอกอะพ่อ
กระจอก
ผิด
แม่ยอมแล้ว
ยังไม่ยอม
เอายังไม่ยอมอีกเหรอ
คืออะไรนะ
กาอะไรนะขาว
กาอะไรหน้าเขากากระบาด
กาอะไรนะเขา
กาหัว
กา
กาหาง
กาเป็น กาเป็น
กาอะไรหน้าขาวเหรอ
กา
กาอะไรหน้าขาวเหรอพ่อ
ใช่ครับ
กา กระตุก
ยอมพ่อหรือยังแม่อยากรู้แล้ว
ดูต่อไป
กระลอก
ผิด
กา
กระจอกกระจอก
ผิด ยอมยัง
กระดก
ยอมยัง
กระสัง กระถัง กระโถ
กระโถน
สกกระเบื้อ
สรุปกาอะไรหน้าขาว
เพราะเฉลยฮะบอก
กระต่าย
ใช่
กระต่ายอะไร
กระต่ายไงกระต่ายหน้ามันขาวกระต่ายสีขาวอ่ะ
หน้ามันขาวเหรอ
ก็กระต่ายหน้าก็กระต่ายตัวขาวหน้าขาวไง
เอาเหรออ๋อแค่เนี้ยพ่อ โอ้โหปัญญาอ่อน
โอ้โห
อ้าว มีอีกนะ
โคตรกระจอก
เอ้ย กาอะไรหน้าเขี